สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับครูเบิร์ตนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตมาทำอะไรนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตจะพานะครับ มาชมนะครับท่าสอบนะครับ ภาคปฏิบัติรถเพื่อการขนส่งชนิดที่ 1 หรือ 2 หรือที่เรียกกันว่าใบขับขี่ 6 ล้อนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตจะพามาชมท่าสอบที่เราจะใช้สอบกันทั้งหมดนะครับ 3 ท่าสอบนะครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับครูเบิร์ตจะแนะนำท่าสอบท่าที่1นะครับ การขับรถเดินหน้าและหยุดเทียบทางเท้านะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เราไปชมนะครับ หลักเกณฑ์และวิธีการทดสอบกันเลยครับ
ท่าที่ 1 การขับรถเดินหน้าและหยุดเทียบทางเท้า การทดสอบท่านี้ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับรถเดินหน้าตั้งแต่เริ่มขับรถอย่างต่อเนื่องไปจนถึงจุดทดสอบที่กำหนดให้หยุดรถ โดยให้หยุดรถได้เพียงครั้งเดียวณจุดกำหนดให้หยุดเท่านั้น 1. ด้านซ้ายของรถต้องขนานขอบทางและห่างจากขอบทางไม่เกิน 25 เซน 2. กันชนหน้าหรือล้อหน้าสุดหรือขอบล้อสำหรับรถที่ไม่มีกันชนหน้าต้องไม่ล้ำเกินจุดหยุดของรถข้างทางและต้องอยู่ห่างจากจุดหยุดรถนั้นไม่เกิน 1 เมตร 3. ต้องไม่ขับรถปีนทางหรือขอบทาง
โอเคครับนะครับ ทุกคนก็ทราบกันไปแล้วครับกับหลักเกณฑ์นะครับ แล้วก็วิธีการทดสอบนะครับสำหรับท่าที่1นะครับ การขับรถเดินหน้านะครับ และหยุดเทียบทางเท้านะครับมาทีนี้นะครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตนะครับ จะมีทริคเล็กๆให้นะครับ ในการเข้าท่าสอบท่านี้นะครับ โอเค ทุกคนพร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมมาแล้วก็เดี๋ยวไปชมทริคกับครูเบิร์ตกันเลยครับ นะครับทริคของครูเบิร์ตนะครับครูเบิร์ตจะให้ใช้แค่กระจก1บานนะครับ ในการมองในการดูวิธีการเข้าของท่าหนึ่งนะครับ มองกระจกอะไรครับ ก็คือมองกระจกสองมุมนะครับ กระจกสองมุมของเรานะครับ คือกระจกมุมนี่แหละนะครับ เราจะเห็นมุมหน้ารถนะครับ ระยะหยุดก็เห็นแน่ๆนะครับ ส่วนข้างรถนะครับครูเบิร์ตจะให้อิงจากมุมกันชนทางด้านซ้ายนะครับ กับแนวเส้นนะครับ สีขาวนะครับ ที่อยู่ชิดกับขอบฟุตบาทนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับไป เริ่มเลย เอากันชนหน้านะครับ มุมกันชนหน้าซ้ายนะครับ เข้านะครับ ชิดเส้นสีขาวนะครับ อยู่ที่ขอบฟุตบาทไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยงให้ชิดไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้กินเข้าไปแบบนี้ครับ แบบนี้กินแบบนี้ห้ามนะครับ แล้วก็ห่างเกินนะครับ ถ้าห่างจากเส้นสีขาวเกินนะครับ ก็ห้ามเหมือนกันนะครับ เอาขอให้ชิดเส้นสีขาวไว้นะครับ เส้นสีขาวจะอยู่ห่างขอบเส้นสีขาวนะจะอยู่ห่างจาก แนวฟุตบาทนะครับ อยู่ที่ประมาณ15เซนนะครับ นี่ก็เรียงให้ชิดนะครับ แต่ถ้าที่ใครไปสอบแล้วไม่มีเส้นสีขาว แล้วก็อิงเอาออกมาจากฟุตบาทนะครับ ประมาณ15เซนก็ได้นะครับ เรียงให้ชิดเรื่อยๆครับ ฝั่งช่วงกระบะท้ายนะครับ เราไม่ต้องสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวเราขับเดินหน้าเดี๋ยวช่วงข้างท้ายรถนะครับ จะตามช่วงข้างหน้าเองครับ แล้วก็เลี้ยงไว้แบบนี้เลย ครับ พอเจอเส้น 25 เซนนะครับ เจอเส้นสีเหลืองนะครับ ก็ให้เอามุมกันชนซ้ายนะครับ อยู่ตรงกลางเส้นสีเหลืองไว้นะครับ เลี้ยงให้อยู่ตรงกลางไว้ โอเคเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ทุกท่านะครับ ถ้ามาสอบที่โรงเรียนนะครับ จะไม่มีการจับเวลานะครับ เราไปช้าแค่ไหนก็ได้นะครับ แต่ของอย่ารถอย่าหยุดครับ เพราะเราต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ จุดหยุดของเราจะเป็นเส้นที่2ครับ เลยเส้นแรกนะครับ แล้วก็หยุดรถได้เลย ปึ๊บ แค่นี้เท่านี้นะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับท่าที่1นะครับ การขับรถเดินหน้านะครับ และหยุดเทียบทางเท้านะครับ เป็นทริคเล็กๆนะครับ จากครูเบิร์ตนะครับ ที่จะมอบให้ทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอในคลิปนี้ครับ EP นี้เป็น EP แรกสำหรับท่าที่1นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตจะมาบอกทริคนะครับ ในการสอบนะครับ ในท่าที่2นะครับ ก็คือการขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูเบิร์ตก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ